อ่านไปขนลุกไปก็หนังสือสร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียว ด้วยทางลัดระดับโลกของครูสิตาหรือครูซันไลท์นี่แหละทุกคนมาต่อค่ะกับ EP 9 ค่ะทำไมพ่อแม่เราลำบาก มีแต่คนลำบากสิ่งที่เห็นคือแล้วทำไม อาแปะเปิดประตูร้านออกมาตอนเช้ามีคนมาซื้อละนั่นคือเหตุผลแรกที่ทำให้ชอบค้าขาย และเริ่มเก็บเงินมีจุดหักเหของชีวิตไหม มีค่ะตอนป.4 เริ่มเข้าวงไพ่เอาเงินที่เก็บค่ามิทีนมาทุกครั้งไปลงทุนในวงไพ่อันนี้ไม่ต้องทำตามนะคะแค่เล่าให้ฟังตอนนั้นตั้งใจดูมากว่าเขาเล่นกันยังไงพยายามดูและถามเขาว่าเล่นกันยังไงเริ่มรู้สึกว่านั่นแหละค่ะคือการเริ่มลงทุนขออภัยค่ะแต่ตอนนั้นคิดไม่ได้ว่ามันเป็นสิ่งผิดคิดแต่ว่าสนุกเฉยๆบางคนลงทุนกับหวยบางคนลงทุนกับหุ้นบางคนลงทุนกับการพนันวันนั้นที่เล่นไปปรากฏว่าหมดตัวสิ่งที่เด็กคนนี้ได้มาคือวิชาการสับไพ่ทำให้ถูกเชิญไปแจกไพ่ในบ่อนและได้ชั่วโมงละ50 บาททำให้เก็บเงินได้เยอะขึ้นแจกไพ่ถึงเที่ยงคืนทุกวันมีเงินเก็บก็หยอดตามช่องตามฝาบ้านคิดเอาไว้ว่าจะเก็บไว้ซื้อสิ่งที่อยากได้พอคิดว่าเงินที่หามาเก็บน่าจะครบแล้วพระเจ้าแม่รู้ได้ไงวะว่าเก็บเงินตรงไหนรู้ทุกช่องเอาไปหมดเลยแม่หาเงินเก่งมากปกติเวลาได้เงินมาจะแบ่งเงินไว้ให้แม่300น้องชาย50แบ่งไว้6ช่องแบบซิกจาวันนั้นแม่เอาไปวันจา รอบเดียวหมดแม่เอาเงินหนูไปไหนอะเอาไปใช้หนี้ตอนที่เห็นก็แอบไปร้องไห้เอาหมอนปิดหน้ากลัวแม่ได้ยินเสียใจหนักมากแต่โชคดีที่เป็นคนไม่ทุกข์กับอะไรนานๆเสียใจครั้งเดียวและเริ่มใหม่มาถึงตรงนี้แบบว่าอ่านไปขนลุกไปเลยทุกคนนะ <laughs> นี่แหละค่ะถึงอยากจะมาแบ่งปันทุกๆคนค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะตอนเด็กๆมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้ฝึกความอดทนเพราะพ่อแม่เป็นคนขี้โมโหและชอบตีได้ฝึกความกล้าแสดงออกที่โรงเรียนครูให้ทำอะไรก็ทำหมดชอบร่วมกิจกรรมทุกอย่างของโรงเรียนโต้วาทีครั้งแรกฝ่ายเสนอมาแรงมากเหตุการณ์มันเป็นอะไรที่ติดตาตึงใจมากอยากจะให้ได้สัมผัสด้วยฝั่งนั้นมาแรงมากตอนนี้ตอนขึ้นเวทีครั้งแรกขออภัยค่ะก็ได้เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเลยลักษณะท่าทางเดินไปหลังค่อมๆรู้สึกอยากหายตัวไปจากตรงนั้น